สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอทุ่งหว้านะครับจังหวัดสตูลผ้ามาเลผ้ามัดย้อมกันมั่งครับผ้ามาเลวิธีการทำผ้ามัดย้อมนะครับ
จุดเด่นของที่นี่นะครับผมมา
นะครับผมสักหนึ่งหนึ่งผืนนะครับหนึ่ง
ส่วนของวัตถุดิบในส่วนของอ่า
เฉพาะที่นี่เลยนะ
แล้วก็ตอนนี้เราจะได้ในในโทนสีเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาล แต่ว่าความเข้มความอ่อนเนี่ยนะครับผมความเด่นเนี่ยมันยากนะครับ แต่ว่าของเราเป็นการเนาเนาอาวาดเสร็จแล้วก็นอนของสำหรับเรียนรู้สำหรับนักเรียนนะครับ ที่เข้ามาตั้งแต่ จริงๆแหละ จริงๆแหละใช้มือก็ได้นะครับอ่าใช้มือก็ได้ใช้มือก็ได้นะครับ
ใช้มือก็ได้ อ่า
อ่าแล้วก็ลองหมุนหมุนไปเรื่อยๆก็น่าจะสวย
ริ้วรอยนะ
ริ้วรอยริ้วรอยครับ
ทำไม อย่างเลยนะครับผม แต่พอทำจริงออกมาไม่
ในงานของสีธรรมชาติเนี่ยมันก็จะ
แจ้งนักท่องเที่ยวเวลามาถ้าช่วงแดดไม่ดีอาจจะมีการส่งตาไปหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ
นี่เป็นวิธีการทำผ้าพันยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ทำได้ นะครับไอ้นี่ที่เป็นรูปห้อยโบราณนะครับ
การมาในแต่ละช่วง
ตัวที่ที่เรา
รอบหนึ่งให้แต่ละเส้นที่
มัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือหมุน
อ่าได้มัด
คือแล้วเราไปย้อมเนี่ยเราเรียกการย้อมผ้า
ใช่
อ่าแต่ว่าเนี่ยเรามีการมัดแล้วก็แล้วก็แนว
มัดย้อม
ราขึ้นไปหมดเลย
อื
เลยทำให้ยางพวกนี้มันก็ไปอยู่ในในเนื้อผ้าของเรา
ม ในเนื้อผ้ากินข้างล่าง งานแต่งลุงซีหรือเปล่า
อันนี้ขนาด ก็คือลงแล้วนะครับ
โอเค คนต่อไหม
ใช่แล้วอ่าแล้วก็คนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราหยุดนิ่งเนี่ยเดี๋ยว
อ่ะคนเรื่อยๆเหมือนแกงงานเลยอ่ะ
ดูครับ อ่าอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่น้ำถ้าเกิดว่า
ร้อนใช่ไหมครับ โดยประมาณนะครับ
อันนี้คือยิ่งนานยิ่งดีครับก็คือเดี๋ยว
ล้างก่อน
นี่ก็เป็นกระบวนการนะครับ
เรามา
อันนี้คือเราข้ามขั้นตอนเลยใช่ไหม
ทำผ้ามัดย้อมนะครับแบบภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เพราะ อันนี้เรา
อ่า
ตั้งไว้ก่อน
พอว่าเสร็จจากตรงนู้นนะครับ กลับมาตรงนี้ต่อครับน้ำด่างครับอ่า
อ่ามาทางนี้ต่อเลยครับ
น้ำด่างน้ำด่างเนี่ยก็คือถ้าเป็นน้ำปูนแดงเนี่ยสีมันจะชาเย็นมันจะซอฟลงนี่แหละนะครับมันก็จะออกเป็นโทนสีวันตินที่
ขั้นตอนต่อไป
ไปเรื่อยๆกี่นาทีครับ
อ่านวดนวดอันนี้สักวันสองนาทีเสร็จนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเราไปผึ่งแดง
ผ้าแม่ก็ยังมีสีเรื่อยๆเลย
ใช่มันก็เข้มไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็คือ
นะครับ
พอว่าขั้นตอนต่อไปนะครับก็พามาพึ่งแดดครับ
ใช้เวลาเขาอะนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเขาจะห่วงของเขาหมด
ระหว่างรอทุกท่านครับไป
ก็จะพึ่งแดดปนี้นะครับไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ
ทานของว่างก่อน
แล้วก็มาคลีออก ได้เวลาแล้วครับ
วางเลย
แกะผ้านะไม่แกะผ้านะแกะเลย เรื่อง สวยงามมากเลยครับ โอ้สวย
พอว่าแกเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวสีมันก็จะเข้มขึ้นนะครับ
สวย
อ่
พอโดนแดด
มาก
าสวยไหมครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
สวยนะครับเที่ยวด้วยได้ของด้วยนะครับคุณภาพสินค้าเอาแต่เรามีภาพ
เฉดสีมัดย้อมสีธรรมชาติอำเภอตุงว่า จังหวัดสตูลครับ
อ่าเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่าน